เที่ยวดานัง 3 วัน 2 คืน กลับมาเวียดนามอีกครั้ง เอาให้จุใจไปกันเลย เที่ยวรอบนี้คุ้มสุดๆ เพราะมากับแพ็กเกจ Skyfun จัดโปรเที่ยว 3 วัน 2 คืน เดินทาง 2 คนตกคนละ 8 ใบเทามีทอน รวมแพ็กเกจตั๋วเครื่องบินไปกลับด้วยเวียดเจ็ตฟรีน้ำหนักกระเป๋า 20 กิโลกรัมใช้เวลาเดินทางแค่ 1 ชั่วโมง 45 นาที ลงเครื่องพร้อมลุยเที่ยวกันต่อเลย วันแรกในทริปนี้เรามาพักกันที่ Novotel Danang Premier Han River ที่พักใจกลางเมืองดานัง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มาเก็บกระเป๋านั่งพักเสพบรรยากาศชมวิวเมืองและแม่น้ำฮานใกล้ๆแบบนี้เลย สวยมากๆ พอตอนเย็นเราก็ไปกันที่ดานัง Downtown เล่นเครื่องเล่นเปิดใหม่พร้อมกับชมวิวเมืองยามค่ำคืน พอตกดึกสายปาร์ตี้เจอกันที่ rooftop ของโรงแรมที่สกาย 36 กับปาร์ตี้สุดเหวี่ยงสุดโยก สั่งเครื่องดื่มพร้อมโชว์และกิจกรรมสนุกๆตลอดเวลา บอกเลยว่านี่แหละ 10 เต็ม 10 เลยครับ เช้าวันที่ 2 เราเดินทางขึ้นกระเช้ายาวไปที่บานาฮิลเยี่ยมชมเมืองที่เหมือนหลุดเข้าไปในเทพนิยาย คือมันสวยมากๆเป็นปราสาทยุคกลางและตึกต่างๆ ก็ตกแต่งเป็นสไตล์นี้เลยทั้งเมือง ไม่ว่าจะไปถ่ายรูปมุมไหนก็สวยแน่นอน หรือแค่เดินเสพบรรยากาศก็ฟินแล้ว ลุยกิจกรรมกันต่อที่บานาบริวเฮาส์กับโรงเบียร์คราฟที่อร่อยเตะปากและมีกิจกรรมสุดมันสนุกสนานกันมากๆ จากนั้นเราก็ไปชมวิวเปลี่ยนบรรยากาศกับ Alpine Coaster รถไฟเหาะแบบราง ชมวิวบานาฮิลที่แตกต่างแต่ลงตัว จากมุมนี้เป็นอะไรที่สวยสุดยอดมากๆ ประทับใจกับเครื่องเล่นที่ชมวิวไปด้วยอะไรแบบนี้จริงๆครับ และเซอร์ไพรส์กับที่พักในวันนี้ที่เราจะได้พักกันบนบานาฮิลเลย กับที่พัก Mercure Danang French Village Bana Hills ที่พักที่เหมือนพักอยู่ในปราสาทตกแต่งได้สวยสุดใจ ข้าวของเครื่องใช้ก็ครบครัน เห็นวิวในเมืองบานาฮิลได้ feel ดีสุดๆไปเลยครับ พอตกเย็นบรรยากาศที่บานาฮิลก็จะสวยไปอีกแบบเลยครับ มันทั้งครึกครื้นและสนุกสนานกันไปหมดเลย และปิดท้ายวันนี้ด้วยดินเนอร์บุฟเฟ่จัดเต็มกันที่โรงแรมเลย พร้อมกับลายอาหารที่เขามีให้เลือกทานกันแบบเยอะมากๆ จุใจแถมรสชาติก็อร่อยใช้ได้เลยครับ วันที่ 3 วันนี้เราจะพาไปชมสะพานทองคำแห่งเวียดนามกัน นั่นก็คือสะพาน Golden Bridge นั่นเอง และข้อดีของการพักบนบานาฮิลเลยก็คือทำให้เราสามารถมาที่สะพานได้ในเวลาที่เช้ามากๆก่อนใครทำให้เราได้ถ่ายรูปตามแบบที่ใจเราต้องการเลยครับ และวันนี้เป็นวันที่เราโชคดีมากๆ เพราะว่าฟ้าเปิดทำให้เราได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันคือสวยจับใจมากๆครับ ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่มาบานาฮิลแล้วต้องแวะมาแชร์กันสักครั้งเลย ก่อนกลับไทยเราแวะกันที่คาเฟ่เวียดเซนที่นี่จะมีชุดเวียดนามให้เราเช่าแต่งตัวถ่ายรูปด้วย เก๋มากๆ และถัดไปเราก็จะไปแวะเช็คอินกันอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสุดสวยของเวียดนาม นั่นก็คือสะพานมังกรหรือ Dragon Bridge นั่นเอง บอกเลยว่านี่จะเป็นอีกทริปเวียดนาม 3 วัน 2 คืนที่สนุกแล้วก็ enjoy มากๆ และยิ่งมากับแพ็กเกจโปรคุ้มๆของ Skyfun แบบนี้ คือคุ้มงบอยู่แน่นอน ทั้งตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมกับที่พักในทริปนี้ทั้งหมด 2 คืนที่ดานังกับบานาฮิลรวมทั้งอาหารเช้า และเครื่องเล่นเปิดใหม่ที่ดานัง Downtown กระเช้าลอยฟ้า และบัตรผ่านเครื่องเล่นบนบานาฮิลรวมในแพ็กเกจเรียบร้อย บอกเลยว่าคุ้มมากๆกับ Skyfun ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ skyfun.travel ส่วน plan เที่ยวไม่ได้ fix สามารถเที่ยวตาม plan ตัวเองได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มี plan ก็สามารถเที่ยวตามปักหมุดได้เลยนะครับ ติดตามอัปเดตโพสต์รูปภาพตลอดการเที่ยวที่ดานังได้ที่หน้า Facebook ของปักหมุดได้เลยครับ แล้วตามปักหมุดมาเที่ยวกันนะครับ